เคยทอดอยู่บ่ไข่นะ
ทอดค่ะ
อ่าตอนตอนแรกว่าจะทอดสะพาน เอ่อวังเวงวังเวงนะครับผม ลักษณะคล้ายๆถ้ำนะครับผมลักษณะคล้ายๆทางลงนี้ก็คือเป็นเมืองบาดาลนะครับผมเป็นเมืองบาดาลเหมือน อ่าที่ผมเคยไป รีวิว ตั้งแต่ อยู่หนองคายนะครับผม วัดถ้ำเพียงดินนี่แหละครับผมถ้าใครยังไม่ดูก็ สามารถย้อนกลับไปดูคลิปเก่าของผมได้นะครับ นี่ลักษณะก็จะ เดินลงไปในถ้ำได้นะครับ แต่ว่าผมก็ไม่กล้าเข้าไปนะครับเนี่ยเขาก็จะต่อไฟจากตรงนี้น่าจะส่องสว่างเข้าไปยังข้างในนะครับผม โอ้โห บรรยากาศนะครับผม เป็นถ้ำพญานาคนะครับ เอาเป็นว่าผมจะถ่ายบรรยากาศ รอบๆให้ดูแล้วกันนะครับผมคือผมไม่กล้าลงไปนะคุณแบ็คเหมือนกับ ถ้ำเพียงดินถ้ำเพียงดินอยู่ หนองคายหรือเปล่า
อ๋อ
เนี่ยน่าจะหนองคายเนาะผมเคยไปอยู่นี่
อืม แต่ว่ามันต้องใส่ไฟเลยนะ
ใช่มันต้องมันต้องใช้ไฟนะส่องสว่างเข้าไป แต่เมื่อก่อนนะผมคิดว่าน่าจะลงไปได้เพราะว่านี่เขาต่อสายไฟลงไป
อืม
แต่ณปัจจุบันนี้ก็คือไม่มีคนดูแล
อืม
และก็ไม่มีใครน่าจะไม่มีใครสานต่อหรือเปล่า
ก็ถ้าเป็นทำโคตรเขียวครับไปลงไปเบิ่งวะ
อืม ผมผมอ่ะผมผมจะยืนแค่ตรงนี้
เอา
คุณจะเข้าไปก็เข้า
ได้ครับผมสิลงไปจังหน่อยนะครับเพราะว่ามันใกล้สิมืดแล้วไหม
ใช่มันใกล้จะมืดแล้วอีกอย่างคือเราจะไปดูแก่งช้างหมอบด้วย
มัน งานครับ
อ่าผู้เฒ่าผู้แก่บอกว่าถ้ำตรงนี้นะ เป็นจุดเชื่อมโยง
ก็คือเป็นเป็นเหมือนอุโมงค์
อ่า
อุโมงค์น้ำลอดไปจนถึงแก่งแก่งยังก็คือ
แก่งช้างหมอบ
แก่งช้างหมอบเนาะ
ก็คือแก่งช้างหมอบนี่จะอยู่ริมน้ำโขง
ก็คือมันมันทะลุหากัน
อ่า
แม่นบ่
ใช่
อืม
ไม่ได้คุณคุณเอาโมแบตนะไปส่องดูเอาโมแบตมาไหม
เอาเดี๋ยวผมขออนุญาตติดไฟก่อนลงมาครับ
ไม่คือผมไม่มีเอ่อไฟส่องสว่าง
บอแฟลชโทรศัพท์ก็มีคือกันครับ
อ๋อแฟลชโทรศัพท์ใช่ไหมครับไปไปไป
นี่ครับ โอ้ยเก่งขึ้นไหม
นี่ปากทางเข้านะปากทางเข้าก็จะเป็น
อืม
อ่าน อ่านพ่อปู่ใหญ่นะคุณเลแบ็ก
อืม
เป็นเป็นถ้ำยาวไหมดูดิ
ครับหนาสีเงาเติบอยู่ แต่ว่าเพิ่นเพิ่นต่อไฟลงมาเลยครับแต่ว่าบ่รู้บ่รู้
อ่าใช่เป็น แกต่อไฟลงมาแต่ว่า
บ่รู้ไฟได้บ่
คุณจะเข้าไปลึกไหมนะ
โอ้
มันบ่อ้อ
เปิดไฟบ่ได้ครับอ๋อ นี่ครับที่จริงนี่ทำนี่เป็นทำเลยเด้อครับ
ลึกไหม
เอาขออนุญาตเด้อขอเขามา ขอลูกหลานเขามาชมสถานที่
ลึกบ่
โอ้ สุดแล้ว
ทำสุดแล้วบ่
แม่นแม่น
อ๋อ น่าจะอยู่แค่นี้แต่
หรือว่าผมก็บ่มั่นใจครับอาจจะมีทางไปต่อแต่ว่า
นี่
ผม
อาจจะมีทางไป
เขาเขามาได้ส่ำนี้ครับ
เนี่ยเหมือนจะต่อไฟแบบทำอันทำทางเข้าไปยาวๆอ่ะนะ แต่เราไม่รู้ทางเข้าไป แล้วก็อีกอย่างก็มันมืด
เนี่ย
มันไม่มีไฟ
เนี่ยก็สิประมาณนี้แหละครับ
เดี๋ยวไปเอ่อดูแก่งข้างล่างนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูแก่งข้างล่าง ตามความเชื่อของคนโบราณเนาะคุณแบ็คว่าเอ่อเป็นจุดเชื่อมโยงไปยังเมืองบาดาลข้างล่างแม่น้ำโขงนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำนะครับผม บ่อน้ำน่าจะลึก ลึกลึกลึกนะครับผม นี่น่าจะลึกอยู่ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นฝายกั้นน้ำ ฝายชะลอน้ำ ที่อยู่ใกล้ๆบริเวณถ้ำนาคานะครับผม ถ้ำนาคาอยู่ที่อำเภอเขมราฐนะฮะ
เดี๋ยวอ่ะ
ตอนนี้ก็ถึงแก่งช้างหมอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวพามาชมจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกดินนะฮะ ณ เขมราฐแก่งช้างหมอบเขาคือเอิญว่าแก่งช้างหมอบพี่
ไม่ไม่แต่เขาบอกว่ามันคือช้างคือคือรูปช้างแล้วมันหมอบลงอ่ะนะ
อ๋อ ตรงไหนที่มันเหมือนช้าง
ชาวบ้านเขาสี่แถวนี่แหละ
บ้างนะมันต้องอยู่นครพนม
อ๋อ
มัน
หลัง หลังไอ้นี้ หลังอะไรนะเขาเรียกนะ หลังไอ้แลนด์มาร์กนะ
อ๋อ
โอ้นั่นไง อ๋อแต่ต่อยโหย
สวยสวย
นี่ไงแต่มันมาต่อยพี่นะน่ะ มันต่อยขาเขาเมื่อกี้นี่
ใส่โอ้ยโอ้ยมันต่ออีกเลย
ไอ้ คอยไป คอยไปจกเมื่อกี้นี่
เฮ้ย เฮ้ยแตนต่อยแตนต่อย
โอ้ยนี่หูมันอยู่หันเนี่ย
โอ้ย
ผมไปจับอยู่นั่นนะเมื่อกี้นี่มันต่อยขาผมนี่ โอ้เจ็บขนาดนั้น
<laughs> อาการเป็นไงฮะ
โอ้แสบๆร้อนๆยังไงไม่รู้ครับ
<laughs> เตนตอดครับเตนตอด
โอ้เจ็บเลย
โอ้ยสวยเนาะ
สวยดีมันนี่จบแล้ว
<laughs> เอาดีแล้วที่เป็นหนูทดลองเนี่ย
อืม
โอ้โหดี
มึนยวบเลยจักแต่ถึงงูกัดกับมีจ้างนี่อยู่แถวนี้แหละครับ
<laughs> โอ้
แดน
แตนแตนเดินบินนี่มาเนี่ย
ห้างมันเต็ม
เออห้างมันอะห้างมัน
ผมไปจกหูมันนะเมื่อกี้นี่
เหรอ
โอ้โห
นะเออบ่เห็น
เฮ้ย
เอาแม่งยังเป็นคนบ่บินพื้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 นเลย
โอ้ อืม
เนี่ยยกหูมันอยู่ไปอยู่สุ
เฮ้ยเฮ้ยบินมาละบินมาละ
เด็กแต่มันขาวมัน
หาดเลย อืมหาดเลย
สวยจริงๆเนาะนี่
ครับ
เดี๋ยวผมจะพาเดินลงมาดูข้างล่างนะผม เมื่อกี้ผมอยู่ข้างบน ข้างบนสันข้างบนนะครับ แต่ตอนนี้ผมเดินได้เดินลงมาแล้วนะ เนี่ย อันนี้นะครับเป็นจุด เอ่อ ชมวิวที่สวยมากๆเลยนะครับ เป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกดินที่ สวย สวยจริง สวยอลังการนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ อุปกรณ์ทำกินของชาวบ้านนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ ต้นมันแก้วนะครับผม มันแก้วสีม่วงนะฮะ บ้านผมนี่ก็มันแก้วสีม่วง นี่ เขาก็จะปลูก เอ่อ ตาม ตามสันดอนทรายนะครับผม ตามสันดอนทราย ซึ่งผมขับรถมาตามไหลตามริมโขงนะฮะ ผมก็จะเห็น เอ่อ ชาวบ้านนะครับ ที่ปลูกต้นฝ้ายนะผม มีต้นฝ้ายแล้วก็ เอ่อ มันแก้วแบบนี้นะฮะ ตลอดเส้นทางในการมาเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมุกดาหารนะครับผม มุกดาหารแล้วก็ล่องตามโขงมาเรื่อยๆเลย อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ทำกินของชาวบ้านนะครับ ไซดักปลานะครับผมนี่ อันนี้ก็จะเป็นไซดักปลา นี่ เหมือนบ้านผมเลยนะ บ้านผมจะใช้ไม้ทั้งลำ เอ้ย ใช้ไม้เป็นแผ่นนะครับ มาตอกตอกตอก แล้วก็ทำเป็นกระลึบนะครับผม บ้านผมเรียกว่ากระลึบ โอ้ นี่ อันนี้ก็จะเป็นร่องห้วยที่ผมได้ขึ้นไปถ่ายตรงบริเวณถ้ำนาคานะครับ น้ำอันนี้ก็จะไหลมาจากถ้ำนาคานะครับ นู่นถ้ำนาคาก็อยู่ข้างบน อุ้ย เฮ้ย ตกใจนะครับผม ตกใจขึ้นน้ำเลยเมื่อกี้ โอ้ ป๊าด ขนลุกนะผม ขนลุกนะ ป๊าด ครับผม ขนลุกเลย เหมือนน้ำมันวนนะครับผม มันไหลกระแสค่อนข้างจะแรงนะครับ ไหลแรงจวดไปนู่นแล้วก็วนขึ้นมาตรงนี้นะครับ นี่ ข้างล่างก็จะเป็นแก่งหินมันก็เลย เอ่อ ไหลวนนะครับ อุปกรณ์ทำกินของชาวบ้านก็จะเป็น นี่ น่าจะใส่ปลานะผม โอ้โห มีเรือนะครับ เรือก็ไม่ได้ล็อกนะ ก็จะเป็นเรือหางยาวนะครับ เป็นเรือหางยาว ตรงนี้จะมีสองลำ สันดอนทรายนี่ก็จะกัดเซาะมันแก้วของชาวบ้านไปหมดแล้วนะฮะ ไป ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม บรรยากาศตะวันตกดิน แล้วก็ตอนแรกว่าจะถ่ายวิถีชีวิตของชาวบ้านที่นี่ด้วยนะครับ แต่วิถีชีวิตชาวบ้านที่นี่ก็คือไม่เห็น ไม่รู้เขาไปไหนนะครับ หรือว่าผมมาค่ำหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ บางทีอ่ะในแต่ละแต่ละที่นะครับ ชาวบ้านก็จะช่วงเย็นๆเนาะตรงตรงที่ผมแคมปิ้งนะครับ ช่วงเย็นชาวบ้านก็จะวิ่งเรือทั้งวันเลยนะครับ ทั้งวันทั้งคืนเลย ก็จะหาปลานะครับ ส่วนที่นี่ก็คือไม่เห็นนะครับ นี่ไม่เห็นเลย ทางลงมาก็ค่อนข้างที่จะโอ้โห รกนิดนึง ไป เดี๋ยวเรา เดินทางกันต่อครับผมหนทางก็ยังอีกยาวไกลจาก ตรงนี้ถึงบ้านก็ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกิโลนะครับ ก็ต้องทำเวลา ก็ถึงบ้านก็น่าจะประมาณ สองทุ่มนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ สี่โมงครึ่ง เมื่อก่อนตรงนี้เป็น เอ่อ เป็นที่จัดงานนะครับเป็นตลาดนะ คือเขาก็จะมาจัดทำตลาดทุกวัน ทุกวันศุกร์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผม น่าจะเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์นะ คล้ายๆกับเป็นตลาดแล้วก็จะเป็นถนนคนเดินนะครับผม ให้ชาวบ้านซื้อของจากตรงนี้แล้วก็มานั่งกินตรงนี้นะครับผมนี่ ตรงนี้ก็จะเป็นมานั่งนะครับผม แต่ก็ต้องระวังนะเพราะว่า มานั่งตรง ตรงนั้นนะครับที่ น้องเขาเดินไปนะครับเขาเจอแตนต่อยนะครับ ผมก็จะพูดติดๆขัดนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ได้เดิน ขึ้นมาแล้วมันเหนื่อยนะฮะนี่ เขาก็จะทำเป็นซุ้มเป็นซุ้มนะครับผมแล้วก็จะเว้นที่ว่างน่าจะจัด ดนตรีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับตรงนี้ ตรงนั้นก็จะเป็นซุ้มตลาดนะครับผม แล้วก็จะเป็นซุ้มออกกำลังกายโอ้บรรยากาศดีๆนะครับ มีแจ่วฮอนด้วยแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้ขายหรือเปล่า เหมือนร้าน เงียบๆนะครับผมน่าจะคน ไม่ได้ลงมานะครับ บรรยากาศดีๆอยู่ที่แก่งช้างหมอบนะครับผม ท่าหิมอ๋อนี่ไงครับผม ตลาดท่าหิมของนะครับผมแก่งช้างหมอบ จุดถ่ายรูปเยอะแยะมากมายนะครับ
ถ้าถ้าถ้าบ่ฮ้อนนี่บ่มีงูได้
วัยรุ่นก็จะมีอยู่สองคนนะครับ แปลกนะครับไม่มีวัยรุ่นเลยบ้านนี้ส่วนคนในแบ็คของเราก็ นู่น กำลังจะเดินไปสู่สวรรค์ ตรงนี้ก็จะเป็น บันไดลงไปนะครับผมบันไดบันไดบันไดแล้วก็อุปกรณ์ทำกินของชาวบ้านเหมือนกันนะครับก็จะเป็น ในส่วนของมองนี่ อันนี้ก็จะเป็นมองใส่ปลาหาปลาเป็น ถุงแย้งนะครับผมบ้านผมเรียกว่าถุงแย้ง อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ขังปลานะครับผม น่าจะขังปลาตัวใหญ่ นี่เพราะว่า เห็นเกล็ดใหญ่ๆนี่ครับผมน่าจะเป็นอุปกรณ์ขังปลา อันนี้ก็ ใส่กุ้งนะครับผม ใส่กุ้งใส่หอยใส่ปูใส่ปลาใส่มองนูน โอ้ยสวยมากเลยครับผม
โอเคเข้าห้องน้ำก่อน
ไปครับผม ตอนนี้ก็หาห้องน้ำนะครับปวดขี้อีกแล้วดิ
โอ้พอมาปวดท้องยามนี้ได้บัดนี้นะ
อากาศมันเป็นยังไง โอ้ก็คือตอนจะกลับบ้านนี่จะปวดขี้ตลอดนะครับ
ปวดแล้ว
มีวัดออกไปทางหาวัดนอก
เออ
โอ้โห
โอ้อากาศมันเป็นยังไงนี่ก็คือตอนตอนที่ถ่ายทำอยู่นะไม่ได้ปวดนะครับ
ปกติครับ
แต่พอจะ
พอจะกลับปุ๊บแล้วเมื่อกี้แล้วอาการมาเลย
กลับอื้อหือ
เซ็งเลย
โอ้ย กินขี้นะครับกินแล้วก็ขี้กินเมื่อกี้แล้วก็ขี้เลย ไปทางนี้ไปทางไหนครับ ถ้าจะไปไอ้เขมราชนะครับ
ไอ้เขมราชออกนี่ค่ะ ไปทางซ้ายแล้วก็ไปไปทางขวา
อ๋อ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวไปทางขวาจังได
ไปทางขวาค่ะแล้วก็มันสิตรงไปเลยออกถนนใหญ่แล้วก็จังเลี้ยวซ้ายค่ะ
อ๋อครับขอบคุณครับของดีแก่งช้างหมอบเป็นป่ะพี่
จักจักบาท
เป็นราคา อันนี้จะเป็นสามแสนยี่สิบ
สามตัว
แม่ค่ะอันนั้นเป็น
สาม เดี๋ยว
เอาอย่างขึ้นบอก
ไอ้ มันโอนได้อยู่บ่
ได้ค่ะ ค่ะ
เนาะ เอา อันนี้ สามพันยี่สิบ
แม่ค่ะ
สามแบบ
เอาตามแบบ
เออ บ้านเจอกัน
กับจังหวัดอุบลราชธานีครับ
อีพีหน้านะครับ